เธอทำให้ใจตึกตัก เมื่อเธอเข้ามาทัก เธอทำให้ฉันคึกคัก เมื่อเธอเข้ามารัก เธอทำให้ใจตึกตัก เมื่อเธอเข้ามาทัก เธอทำให้ฉันคึกคัก เมื่อเธอเข้ามารัก
รถต้องมีน้ำมัน
กลางคืนต้องมีพระจันทร์
เช้าๆก็ยังมีดวงอาทิตย์
นาฬิกามีทาง นักกีฬาต้องเชียร์
คนงัวเงียกับหมอน
ประตูกับกรอนตะปูกับค้อน
มียาสีฟันต้องมีแปรงก่อน
แล้วเราจะทิ้งกันได้ไง ก็เธอคอย support ก็เธอมาคอยรับ
อยากกินก๋วยจั๊บเธอก็เอามาส่ง
อย่าไปตรงโน้นจะไปตรงไหน กระโปรงรองเท้าลืมไว้เธอก็เอามาส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว เธอทำให้ใจตึกตักเมื่อเธอเข้ามาทัก เธอทำให้ฉันคึกคักเมื่อเธอเข้ามารัก เธอทำให้ใจตึกตักเมื่อเธอเข้ามาทัก เธอทำให้ฉันคึกคักเมื่อเธอเข้ามารัก
ทะเลต้องคู่ชายหาด กระดาษต้องคู่ดินสอ คนชอบงอนต้องมีคนง้อ
ฉันกับรองเท้าผ้าใบ
โทรศัพท์ต้องมี
ฟรีไวไฟต้องมา แสงกับเงาดาวกับฟ้า
จะขึ้นชั้นสองต้องมีบันได
แล้วเราจะทิ้งกันได้ไง ก็เธอคอย support ก็เธอมาคอยรับ
อยากกินก๋วยจั๊บเธอก็เอามาส่ง
อย่าไปตรงโน้นจะไปตรงไหน กระโปรงลืมไว้เธอก็เอามาส่ง ก็เธอคอย take care ก็เธอมาคอยเช็ค
อยากจะกินเค้กเธอก็เอามาส่ง
ก็เธอคือสายเปย์ก็เธอมาคอยถามอยากจะไปช็อปสยามเธอก็ตามไปส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว
เช้าสายบ่ายเย็นเป็นจนค่ำๆดึกๆ มีเธออยู่ข้างๆไม่กลัวแม้ทางเข้าบ้านจะลึก ใช่ หัวใจมันเต้นแตกตึก ชีวิตดีๆมี G R A B ก็พออย่างอื่นไม่ต้องไปนึก
แล้วเราจะทิ้งกันได้ไง ก็เธอคอย support ก็เธอมาคอยรับ อยากกินกล้วยจับเธอก็เอามาส่ง อยากไปตรงโน้นจะไปตรงไหน กระโปรงลืมไว้เธอก็เอามาส่ง ก็อยากคอย support ก็อยากจะไปรับ อยากกินอะไรครับ เดี๋ยวจะเอาไปส่ง อยากไปตรงไหน ก็ไปด้วยกันไหมกระเป๋ากุญแจลืมไว้ เดี๋ยวจะเอาไปส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว กาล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 ับลับกาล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 ับแกลาลาลาลับลับแกลาลาลาลับกาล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 ับลับกาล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 ับแกลาลาลาลับครับเธอนั่นแหละมารัก